สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp ก็จะมาสอนวิธีการทำภาพปกบน YouTube อย่างง่ายนะครับ ด้วยโปรแกรม Canva หลายท่านอาจจะสงสัยว่าตัวโปรแกรม Canva นั้นคืออะไร ตัว Canva ก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับตกแต่งภาพที่มีตัวเทมเพลตซึ่งเราก็สามารถที่จะนำเอาตัวเทมเพลตเหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขตามสไตล์งานของเราได้เลยนะครับ ทาง Mindphp เนี่ยก็จะมาแชร์เทคนิคในการหา การจัดองค์ประกอบของภาพปกว่าต้องทำอย่างไรสำหรับการทำภาพปก YouTube บน Canva นะครับ ก็จะมีวิธีที่ไม่ยากเลย การค้นหานะครับ เราก็สามารถที่จะไปฟิลเตอร์ในส่วนของตัวข้อมูลตรงบริเวณตรงนี้ได้นะครับ หรือจะไปค้นหาในส่วนของตัว shortcut ต่างๆ ซึ่งผมนะครับก็จะเตรียมข้อมูลมาแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาส่วนตรงนี้นะครับนะครับ ซึ่งตัว Canva นะครับก็จะมีเทมเพลตให้เลือกมากมาย โดยเฉพาะในส่วนของ YouTube ทุกท่านก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว YouTube เนี่ยก็จะมีเทมเพลตประมาณหมื่นกว่าเทมเพลตให้เราเลือกใช้งานนะครับ แล้วก็จะแบ่งไปตามสไตล์งานของที่เราตามตามสไตล์งานและรูปแบบที่จะนำเสนอของเป็นภาพปกของ YouTube นั่นเองนะครับ ซึ่งในทางด้านซ้ายนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวสไตล์และสไตล์ของตัวภาพปกนะครับที่เราสนใจนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะทำจะทำเป็นภาพปกการสอนใช้งาน Canva นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะต้องเน้นในส่วนของการออกแบบของภาพปกเนี่ยก็จะต้องดูเรียบง่ายนะครับ เราก็ต้องตั้งชื่อปกเฉพาะ keyword keyword นั้นนะครับ เพื่อให้คนดูที่ผ่านเข้ามาดูนะครับเขาสนใจต่อมานะครับก็จะเป็นในด้านของการเราจะจัดวางยังไงนะครับ แล้วก็เราจะนำรูปภาพที่เกี่ยวข้อง มามาใช้ได้ยังไงนะครับ ซึ่งในตัว Canva นะครับมันก็จะมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Element นะครับ Element ในตัว Canva นะครับก็จะเป็นการรวบรวมส่วนประกอบที่เอามาจัดวางภายในสไลด์ของเรานะครับ ก็อย่างเช่นเป็นภาพไฟล์เวกเตอร์นะครับหรือจะเป็นภาพประกอบต่างๆ รวมถึงเสียงนะครับ ซึ่งในตัวของภาพปกนะครับ เราก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟล์เวกเตอร์แล้วก็ตัวภาพประกอบนั่นเองนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Element นะครับ ซึ่งในในภาพปกนี้ครับผมต้องการที่จะสอนการใช้งานเกี่ยวกับ Canva นะครับ เริ่มแรกเราก็ต้องหาต้องหาคำว่า keyword ก่อนนะครับ เราต้องการที่จะทำภาพปกสอนการใช้งาน Canva นะครับ เราก็ search ชื่อในในตัวของโปรแกรมได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ move ไปไปบริเวณของภาพปกได้เลยนั่นเองนะครับ เราก็จัดวางในส่วนของตัวอักษรได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็รู้ main หลักนะครับว่าสำหรับการค้นหาในส่วนของ Elementor นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวในส่วนของ part ของเวกเตอร์ที่เป็นกราฟิกนะครับ เราสามารถค้นหาออกมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพประกอบต่างๆ รูปสี่เหลี่ยม รูป รูปสี่เหลี่ยมหรือจะเป็นลูกศรนะครับ ชี้ต่างๆนะครับ หรือตัวเทม ตัวไฟล์กราฟิกต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะลากลงมาให้ทำภาพปกได้นั่นเองนะครับ อย่างเคสนี้นะครับ เราก็ ผมอยากได้ในส่วนของตัวแถบ แถบบางข้อความนะครับ ให้มันเป็นลักษณะโปร่งใสนะครับ โดยไล่ระดับสีเราก็สามารถใช้คำว่า gradient ลงไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัวกราฟิกขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานนะครับ แล้วก็ทำการย่อขยายนะครับ การย่ออ่าผมแนะนำการย่อนะครับ เราก็สามารถที่จะกดดับเบิลคลิกที่ไฟล์เวกเตอร์ไฟล์กราฟิกนะครับ แล้วกดย่อลงมานะครับ แล้วก็จัดในส่วนของตัวไฟล์ออกมาได้เลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ รูปภาพถ้าเป็นชนิดของรูปภาพนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับในส่วนของตัว adjust นะครับ ของความปรับค่า contrast หรือปรับค่า tint ได้เช่นกันนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ เข้ามาปรับในส่วนของรูปภาพตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเมนูด้านล่างครับก็จะเป็นปรับ brightness contrast แล้วก็ค่า saturation นะครับ ก็ปรับให้มันเข้าในส่วนของตัวเนื้อหาของปกนั่นเอง รวมถึงก็จะมีฟิลเตอร์นะครับ ถ้าเป็นส่วนของรูปภาพมันจะมีฟิลเตอร์ให้เลือกมากมายนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับใช้งานให้มัน คล้อยตามกับตัว ภาพปกของเรานะครับ นะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกให้ ก็จะมีตัวเลือกให้มากมายนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ไฟล์ text นะครับหรือคือหรือตัวฟอนต์ข้อความนะครับ ทาง Canva ก็จะมี preset ให้เราเลือกใช้มากมายนะครับ รวมถึงตัว ฟอนต์นะครับ เราก็สามารถที่จะค้นหาภายในตัวโปรแกรม Canva ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวฟอนต์นะครับก็จะมีให้เลือกมากมายเช่นกันนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับสไตล์ตาม ภาพปกของเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามีมีฟอนต์มากมายนะครับ ของตัว Canva นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้งานตามแต่ละส่วนได้เลยนะครับ รวมถึงที่จะปรับขนาดตัวอักษรตรงนี้นะครับ หรือเราจะขยายในส่วนของตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ การปรับสีนะครับ เราก็สามารถที่จะกด คอนโทรล เอ แล้วก็กดเลือกสีตรงนี้ นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวหนาตัวเอียงนะครับ แล้วก็จะเป็นการจัดวางของ element นะครับ ก็คือตำแหน่งของข้อความนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในแบบรูปแบบของ list นะครับ ถ้าทำเป็นสไลด์ แต่ถ้าเป็นภาพปกก็มา เราก็เน้นในส่วนของตัวแค่ keyword นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เอฟเฟกของข้อความนะครับ เอฟเฟกนะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัวปรับ สไตล์ของตัว อักษรนะครับ อย่างเช่นมีเงาถมดำนะครับ หรือจะเป็นเงาบางๆ หรือจะเป็นในส่วนของตัวมีพื้นหลังนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเซตในส่วนตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้ในส่วนของตัว background นะครับ การ background นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกโทน ได้เช่นกันนะครับ ครับแล้วก็ปรับความ ความละมุนของกรอบนะครับ แล้วก็ตัวขนาดของกรอบนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว ความโปร่งใสนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ หรือจะมาปรับในส่วนของตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสิ่งที่ลืมไม่ได้คือตัวการปรับ position นะครับ การปรับการปรับ position เราก็สามารถที่จะปรับ ลำดับของตัวข้อความหรือลำดับของรูปภาพได้ในส่วนตรงนี้นะครับ ต่อมาสไตล์นะครับ ไอ ดี ที่ใช้งานในส่วนของ Canva Pro นะครับ เราก็สามารถที่จะเซตในส่วนของ Color Palette ซึ่งตัว Canva นะครับมันก็จะมีตัว preset ให้นะครับ ก็คือจะปรับ สามารถที่จะสุ่มสีนะครับ ให้เข้ากับเนื้องานของเราได้นะครับ จะมี preset ให้อยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้เช่นนั่นเองนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติพอผมเลือกตัว preset ตรงนี้นะครับ สีก็จะเปลี่ยนไปตามสไตล์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปเลือกในส่วนโทน โทนของตัวภาพปกได้เช่นกันนะครับ ถ้าเราใช้ในส่วนของสไตล์นะครับ มันก็จะรวมในส่วนของตัวฟอนต์ การเปลี่ยนฟอนต์ไปด้วย แล้วก็รวมถึงสีนะครับ ต้องการที่จะเซตให้ในส่วนของตัวเทมเพลตนี้นะครับ ตัวเทมเพลตนี้ เป็นค่า default ไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะ duplicate ของตัว ตัวไฟล์งานของเราได้นะครับ แล้วก็เวลาเรา กลับมาตั้ง preset หรือตั้งชื่อเรื่องใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะมาแก้ไขในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเป็นในส่วนของ part สุดท้ายครับ หลังจากที่เราทำการจัดวางองค์ประกอบต่างๆ มากมายแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเราเราก็จะต้องทำการ export ไฟล์ออกมานั่นเองนะครับ การ export ไฟล์นะครับ ซึ่งในตัวของตัว thumbnail ของตัว template ของที่ที่ Canva เตรียมมาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับขนาด ปรับขนาดของไซส์ได้นะครับ เราจะมี P อ่าเราสามารถที่จะ custom size ตรงนี้ได้นะครับ โดยการกดคำว่า resize นะครับ หรือ นะครับ เราจะกดคำว่าแชร์นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับสำหรับการ export แล้วก็เลือกชนิดของไฟล์นะครับ ตัวไฟล์ที่จะเป็นแนะนำก็จะเป็นของ พี เอ็น จี นะครับ แต่ถ้ารูปแต่ถ้าปกนั้นนะครับ ต้องการที่จะ มีความละเอียดมากนะครับ เราก็ต้องแนะนำในส่วนของตัวไฟล์ เอส วี จี นะครับ ซึ่งจะเป็นจะทำให้ตัวตัวสไลด์ของงานของเรานะครับ เป็นในในรูปแบบของเป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับ ตัวไฟล์ เอส วี จี เขาก็จะมีความละเอียดที่สูงนะครับสำหรับการใช้งาน web design หรือจะเป็นการแอนิเมชันการทำแอนิเมชันนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับตัว YouTube จะรองรับในส่วนตัวไฟล์ JPEG แล้วก็ตัว พี เอ็น จี นั่นเองนะครับ แล้วก็แล้วก็ลำดับถัดมาจะเป็นของไซส์นะครับ ซึ่งไซส์นะครับก็จะปรับในในส่วนตรงนี้ก็จะสามารถที่ปรับในส่วนของอัตราส่วนนะครับ ก็ตามลำดับขั้นของตัว Canva นั่นเองนะครับ เราก็สามารถปรับ ได้สูงสุดคือ สาม เท่าของที่เป็นอยู่นะครับ ส่วนของ transparent background นะครับ หรือตัว compress file lower นะครับ ก็จะเป็นการ export ไฟล์เพื่อลดคุณภาพของไฟล์ลงมานะครับ แล้วก็หรือจะ ถ้าเป็นในส่วนของการงาน draft นะครับ หรือต้องทำแค่ในส่วนของตัวเป็นเป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับ เราก็สามารถที่จะกดในส่วนของตัว transparent background นะครับ ก็คือเป็น background แบบใสนั่นเองนะครับ เป็นตารางหมากรุกนะครับ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ select page นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก เลือกดาวน์โหลดทีละไฟล์ออกมาได้ครับ หรือจะทำการรวมไฟล์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตัวไฟล์ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นในไฟล์ของเป็นไฟล์อ่าเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ zip หรือเป็นหรือเป็นไฟล์ที่อัดไฟล์เข้ามานะครับ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์ที่ได้ออกมานะครับแตกไฟล์ออกมาแล้วแล้วเราก็ได้รูปภาพออกมานะครับ เพื่อประหยัดเวลาในการดาวน์โหลดทีละรูปนั่นเองนะครับนะครับ ก็สำหรับเทคนิคในการตกแต่งภาพนะครับ การตกแต่งภาพนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ